คลิปนี้ครับมาดูเจ้าซานี่ sy215c ทำทางครับ เพราะว่าทำมา3รอบก็ไม่ได้ครับเพราะว่าตรงกลางนั้นก็ที่ยืนตรงนั้นเป็นหลุมเลน ขนาดใหญ่ครับเป็นบ่อเลนขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางบ่อครับ ทีนี้ แนวของเราดังมาโดนตรงบ่อเลนพอดีครับ เลยให้ทำงานยากมากครับทำงานมีปัญหามากๆเลยครับ เลยต้องดึงดินที่แห้งที่สุดครับ ดินที่แห้งที่สุดครับเพื่อมาปูทาง อย่างนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาดินขึ้นแล้วก็เดินลงไปข้ามตรงนี้ได้ครับเนาะ หรือว่าข้ามไปข้ามมาทำงานแล้วก็ ทำแนวไม่ได้ครับเราจะขุดเจาะแนวไม่ได้เลยถ้าไม่ใช้วิธีการ ทำทางตรงนี้ใช่ไหม นี่ เพราะแต่ระยะเวลาในการทำทางนี่ ทำมาหลายวันแล้วครับ ไม่จบไม่สิ้นสักทีครับเพราะว่า มันเป็นดินเลนเป็นบ่อเลนครับ เราก็ต้องหาวิธีจนได้เลยครับ ถึงจะยากขนาดไหนก็ต้องให้จบครับ ถึงมันจะมีปัญหาขนาดไหนก็ต้อง สู้ครับ นี่ฮะ ทักษะของคนขับ ต้องเป็นงานด้วยครับเนาะ ดูสถานการณ์ว่าตอนนี้เรา เจอกับ บ่อที่มีปัญหาเรื่องอะไรครับ นี่ฮะ ต้องจริงจังจริงครับถ้างั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินข้ามไปได้ครับ แล้วก็ดูครับรถเละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับผม ขุดดินขึ้นมาแล้วก็ต้องเคลียร์ วิ่งเพื่อที่จะให้ ปั้นเป็นถนนครับผม ถ้าถนนไม่สูงก็เวลาน้ำมาก็จะ ถนนก็จะมีไม่มีค่าครับมี ก็จะเท่าเดิมครับเพราะว่าถนนมันก็จะเละ ไม่สามารถที่จะเดินได้ครับ เราเลยต้องทำให้สูงครับเนาะนะ นี่ครับผม หน้างานที่ ทรหดจริงๆสำหรับพวกเรา หน้างานที่ต้องอดทนมากๆครับ หน้างานที่ต้องใช้ทักษะในการทำงานจริงๆครับ วันนี้น่าจะจบครับเรื่องของการทำถนนครับ โอ้ ที่เลนครับ อันนี้น่า จะจบครับเรื่องของการ ปั้นถนน นี่ฮะ ต้องเอาดินเหนียวผสมดินเลนครับเพื่อที่จะให้มันแห้งหน่อยแล้วก็จับโยนออกไปได้ครับถ้างั้นขุดไม่ได้ก็ไหลเหมือนเดิมครับเนาะ สู้ๆครับทีมงาน อุปสรรคและปัญหาเยอะแยะมากมายเหลือเกิน นายก็เร่งงานครับพวกเราก็เร่งมือครับผม มาขยับมารับดินครับมาเอาดินเพื่อโยนไปฮะ โอ้โห นี่ครับขนาดรถใหม่ทรงพลัง ยังทำงานลำบากเลยครับงานหลวงครับ เรียกว่า งานเจอบอเลยอย่างนี้ครับรถอายุเยอะๆหน่อยตายเลยครับเดินไม่ได้เลยครับ โอ้โหเนี่ย ขนาดรถอายุรถใหม่ๆยังลำบากเลยครับผม ดินแบบ ดินพลาดครับกว่าจะขึ้นได้แต่ละครั้งครับผมเนาะอยากขึ้นจากบ่อทำงานได้ครับ ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นประสบการณ์สำหรับการทำงานของพวกเราครับ กับหน้างานที่เราต้องเจอแน่นอนครับในอนาคตถ้าอยากโตหรืออยากจะได้งานใหญ่ หรือมันจะมีทักษะในการทำงานต่อไปก็ต้องเจอปัญหานะครับผม ถ้าไม่เจอปัญหาแบบนี้ ก็ไม่มีสิทธิ์ได้โตครับ ว่ากันไปครับเนาะ เราก็เจอปัญหาแล้วก็คุยไปมั่วซั่วเลยครับ แต่ขุดมาอย่างเยอะอาจจะไม่พอเสียด้วยซ้ำครับวันนี้ ถ้าฝนฟ้าอากาศเป็นใจสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะคืบหน้าไปเยอะครับเพราะว่าเราจะใช้รถดำมาทอยดินเร็วๆนี้นะครับ ก็น่าจะให้การเตรียมทางการปูทางการทำทางแล้วก็เรื่องของบรรยากาศฝนฟ้าอากาศครับถ้าฝน ไม่มีปัญหาอะไรหรือฝน ทิ้งช่วงให้เราเนี่ยเราก็จะใช้รถดำมาวิ่งดินครับเพื่อจะทอยดินไส้ในออกให้เยอะที่สุดครับให้เร็วที่สุด ก็กลัวเรื่องนี้ฮะห่วงที่สุดคือเรื่องของฝนนี่นะฮะ มันเป็นช่วงหน้าฝนในการทำงานก็ต้องลำบากครับ เราเข้าใจครับแต่ว่าเราทำ เราเข้าใจว่าเป็นช่วงหน้าฝนครับ แต่คนเราทำดีกว่าจอดครับผม หาประสบการณ์กับชีวิตครับ จะได้มี connection กับเขาไปยาวๆรู้จักนายรู้จักผู้รับเหมาใหญ่ๆก็จะได้มีงานทำครับผม เราก็อยากโตครับเพื่อลูกเพื่อหลานครับ เป็นแนวทางในการทำงานครับผม เนาะ โยนไปแล้วก็ต้องบดครับด้วยน้ำหนัก21 ตันครึ่งครับ บดลงไปอีกครับ นี่ขนาดบดด้วยรถโยนด้วยดินแข็งครับยังยวบยาบยวบยาบครับยังอ่อนเหมือนเดิมฮะ ยังเหมือนเดิมเลย เนาะ ดินลงไปในมหาศาลแล้วนะครับผมดินที่ถมถนนลงไปนะครับ ดินที่ถมถนนลงไปนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ดินเยอะมากครับ งานเราไม่เดินเพราะว่าเราต้องมาแต่ง ถนนแต่งอะไรเงี้ยผมเนาะงานที่ นอกเหนือจากการทำงานแทนที่จะได้ขุดดินขึ้นไปทำเป็นบ่อได้ครับแต่ว่าเราต้องมาขุด แล้วมาปั้นถนนครับเนาะ เสียเวลาปั้นถนน2 วันแล้วครับ เจ้าซานีครับดีครับที่เรามีคนขับ หรือมีคนทำงานเพื่อนร่วมงานเราที่ ทีมงานของเราที่มีทักษะในการทำถนนฮะ ทักษะในการโยนดินในการ คิดว่าจะทำยังไงถึงจะเดินต่อไปได้คิดจะทำยังไงถึงจะ สามารถ ให้ได้ถนนตรงนี้แล้วก็ เดินด้วยความปลอดภัยเนาะเราทำงานด้วยความปลอดภัยเพราะว่า เราต้องเดินผ่านตรงนี้แล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างดีครับทำไม่ดีก็เดินไปเดินมาตกถนนเจ้าของครับ เพราะว่าเดินไปเดินมานี่ ตกบ่อเจ้าของเลย สวยเลยครับ วันนี้วันที่1แล้วครับผม เราขอ จะจบงานภายในครึ่งเดือนนี้ครับผมในกลางเดือนนี้ฮะกลางเดือน แต่ว่าอยากจบงานในกลางเดือน มิถุนายนนี่ครับไม่รู้จะเป็นยังไงครับไม่รู้จะ เป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเปล่าครับเนาะ ตัว นี่ขนาด โยนดินแข็งไปมหาศาลยังยุบเลยครับผมเนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหท่านดูครับ ยังมีหวาดเสียวเลยครับ เพราะว่าขี้เลนมันไหลออกข้างใช่ไหม พอมันไหลออกข้างปั๊บมันก็จะทำให้ ดินมันไหลออกตามไปเรื่อยๆ ดินด้านล่างมันก็ต้องออกให้เยอะครับให้ขุด ต้องขุดให้ถึงดินแข็งด้านล่างครับถ้างั้นจะโยนไปก็เท่านั้นครับเพราะว่าดินมันจะไหลออกครับผม ดินแข็งมันจะไหลออกแล้วปูทางไปดินก็จะไหลออกครับ เอายังไงก็เอาครับ ทำไงก็ทำครับ ถึงจะมีปัญหาก็ต้องทำครับ ถึงจะยากก็ต้องสู้ครับ วันนี้มาดูซานีปั้นทางครับหรือว่าซานีทำทางครับ สู้กันไปทีมงานพวกเรา ดินที่เอาขึ้นมาเมื่อกี้ต้องไปทำทางให้หมดครับดินแห้งครับ อ๋อ ลุยลุยลุยทีมงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด เข้ามาชมก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราครับ กับการทำคลิปให้ชมไปเรื่อยๆครับเนาะ ว่างก็จะทำให้ชมเรื่อยๆครับ การทำงานอัปเดตหน้างานของพวกเราครับเผื่อท่านใดไม่เคยเห็นรถขุดยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ของทีมงานพวกเราหรือว่าทีมงานพวกเราทำงานอยู่ตรงไหนครับเนาะเราก็จะทำคลิปทุกๆวันครับให้เพื่อนๆได้เห็นกันครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ